อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งเนาะในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สามเนาะวันนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเยอะด้วยนะครับ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฟ้าร้องนะครับเอาไม่เขียนหน้าจอครูสิลูกเอออ่ะวันนี้นะครับ ไม่ให้เสียเวลาเนาะวันนี้เราจะมาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนผ่านไปนะครับ ก็คือเรื่องการใช้ศักราชและลำดับเหตุการณ์สำคัญในรอบตัวเรานะครับ
ต้อง
ตอนนี้ทุกคนตอนนี้ทุกคนอย่าเพิ่งจดนะครับ ปิดไมค์ก่อนนะ แล้วฟังคำสั่งครูก่อนนะครับ
คุณครูครับ
อ่า เดี๋ยวทุกคนปิด
ไอ้นี่ใช่ไหมครับ
ตอนนี้เขียนแค่วันที่รอครูก่อนนะครับ เดี๋ยวเนื้อหาจะเรียนยังไง เดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังก่อนนะ อ่า วันนี้จะมาทบทวนเนื้อหาที่เราเรียน
ครูอยากเขียนแล้วว่า
อย่าเพิ่งเขียนครับอย่าเพิ่งเขียนฟังครูก่อนฟังครูก่อนเนาะวันนี้จะเรียนเนื้อหาเก่าก่อนนะครับ มาทบทวนก่อนคือศักราชและลำดับเหตุการณ์สำคัญของตัวเรา ทีนี้นะครับ เราเรียนผ่านไปแล้วนะครับคำว่าศักราชลูกศักราชความหมายมันตรงกับคำว่าอะไรครับ ไหนบอกครูสิลูกเพราะว่าครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้ว
มันตรง
ปีศักราชค่ะ
กัน
เออ
ฟ้าผ่าฟ้าผ่า
มันคืออะไรลูกศักราชนะลูกความหมายของคำว่าศักราชมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูอันเก่าย้อนหลังสิลูก
หนูเจอผู้ว่าฟ้าผ่า
หมายถึงอายุซึ่งกำหนดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ
ว่าแล้วก็
อ่า อายุใช่ไหมครับ ที่ทำไมครับ
ที่ตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการค่ะ
ที่ตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ
เออ กำหนด หรืออ่า
ครูต้องเขียนไหมครับ
ไม่ต้องครับ อันนี้ทวนเนื้อหาที่เรียนอาทิตย์ที่แล้วครับ อายุที่กำหนดนะครับ หรือตั้งขึ้นอย่างเป็นอะไรลูก
ทางการค่ะ
ใช่ครับ เป็นทางการอ่าเก่งมากครับ ทีนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาถัดจากนี้นะครับ เมื่อเรารู้ศักราชแล้วต่อไปเราก็จะมาเริ่มครับ พุทธศักราชใช่ไหมพุทธศักราชวันนั้นเราเรียนไปแล้วนะครับ ชื่อย่อของพุทธศักราชคืออะไรลูกอืมเก่งมากครับ
พศ ค่ะ
พศ
ใช่ครับคอจุดสอจุดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นะครับ
เมื่อกี้ฟ้าผ่า
ประเทศที่จะใช้เนี่ยก็คือประเทศอะไรครับ ที่นับถือศาสนาอะไร
ไทย พุทธ
ใช่ครับศาสนาพุทธนะครับ
ศาสนาพุทธ
ของเรียนใช้
อ่าเช่นประเทศอะไรโลก
ประเทศไทย
ประเทศไทย
เออ
ประเทศไทย ประเทศลาวมั้ง
ประเทศไทย
ประเทศไทย
ประเทศลาว
เอก
เออ
พม่า
เออ ไม่เขียนนะครับ คนที่เขียนหน้าจอครูจะหักคะแนนนะ มันมีชื่อขึ้นนะเมื่อกี้ อืม อ่ะ
ฝนตกแล้วเรียบร้อย
นะครับพุทธศักราชนะครับ ก็จะเป็นการ เอ่อ นับเวลานะครับ ของผู้ที่นับถือศาสนาพุทธนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศไทย ประเทศลาว เป็นต้นเนาะ ซึ่งปัจจุบันนะครับ ในประเทศไทยเป็นพศเท่าไหร่ลูกพุทธศักราชเท่าไหร่ครับ
สองพันสองพันห้าร้อยหก
สองเท่าไหร่
สองพันห้า
สิบ
ร้อยหกสิบสี่ค่ะ
อืม
อ่าหกสิบสี่ครับ ถัดมานะครับ เป็นศาสนาเป็น
คริสต์ศัก
อ่าคริสต์
คริสตศักราช
คริสตศักราช
ศักราชนะครับ ชื่อย่อคืออะไรลูก
คริสต์ศักราช
คริสต์ศักราช
ชื่อย่อคือคศครับ
อ่า คศ นะครับ โดยส่วนใหญ่นะครับคศ
ครูฝนตกแล้ว
เนี่ย จะเป็นประเทศที่นับถือศาสนาอะไรลูก
ตกแรงมาก
ครูครับคุณครูให้เขียนแล้วครับ
ศาสนาคริสต์ ศาสนา
ศาสนา
คริสต์ศาสนา
ค่ะ
คริ
ใช
คริสต์ครับ
่
สต์
คิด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 
ศาสนาคริสต์ค่ะ
อ่าโอเคครับ
คิด คิดคิด
คุณครู
คิดไม่ออก
ตอนนี้ยังไม่เขียนนะ อันนี้คือทบทวนเนื้อหาที่เราเรียนอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อ่า ศาสนาคริสต์นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นประเทศอะไรลูก อเมริกานะครับ อังอะไรครับ อังกฤษใช่ไหม ที่หลักๆใหญ่ใจความเลยนะครับ อ่า และนอกจากศาสนาคริสต์ยังมีอีกหนึ่งศาสนาก็คือ อันนี้ใช่ไหม คืออะไรลูก
ฮินดูเหรอคะฮอ
พศ
เออ ฮศ
สอ
เป็นศาสนาอะไรครับ
อิสลามครับ
โอเคครับ เก่งมาก อิสลามนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะประเทศที่เขานับถือศาสนาอิสลามนั่นเองเนาะ อ่ะ ทีนี้นะครับ เนื้อหาที่เราจะเรียนวันนี้คือเรื่องต่อไปนี้ครับ อ่ะ ตอนนี้ทุกคนเขียนวันที่แล้วใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะ
อ่าถ้าเขียนแล้วนะครับ บรรทัดต่อมาหัวข้อนี้เราจะเรียนเรื่องนี้ครับ การเทียบรูปศักราชในรูปแบบต่างๆครับ นี่ เดี๋ยวหนูเขียนตรงที่ครูกุ้งขีดเส้นสีแดงนะครับ
โอเค
อ่ะ หัวข้อวันนี้นะครับ การเทียบรูป ขีดเส้นแดงเลยนะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้ขีดเส้น
สองเส้นค่ะ
โอเคครับ
สองเส้นสองเส้นครับ
ถูกต้องครับ
สองคน
ใช่
ไม่ลืมเปิด
วิธีการเทียบศักราชแบบต่างๆครับ โดยวันนี้เราจะเริ่มเรียนก็คือพุทธศักราชครับ เป็นคริสตศักราช การแปลงนะครับ หรือการเปลี่ยนจากพศ ไปเป็นคริสตศักราชเนี่ย เราจะใช้ตัวเลขเซตนี้นะครับ
ครูคะเขียนวิธีเปรียบเทียบศักราชต่างๆเสร็จแล้วค่ะ ให้เขียนอะไรต่อคะ
อ่าเขียนตามในจอก่อนอ่าเขียนเสร็จแล้วรอก่อนลูกรอก่อนเขียนแค่หัวข้อตรงนี้ก่อนนะแล้วรอกดอธิบายแป๊บนึงนะครับอ่ะวิธีการเปลี่ยนนะครับพศเป็นคศหรือพุทธศักราชเป็นคริสตศักราชนะครับเราจะใช้ตัวเลขเซตนี้ลูก
เสร็จแล้วค่ะ
ห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับนำตัวเลขเซตเนี้ยนะครับมาลบนะครับอย่างเช่นปัจจุบันปัจจุบันคือพศเท่าไหร่ลูก
พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ
เออ ฮังเลไม่เขียนหน้าจอครับฮังเลชื่อมันขึ้นนะครับอ่ะสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ใช่ไหมครับถ้าเราอยากรู้ว่าปัจจุบันคือคริสตศักราชเท่าไหร่นะครับเราจะใช้ตัวเลขเซตนี้นะครับคือห้าร้อยสี่สิบสามเดี๋ยวครูขอเปลี่ยนเป็นสีแดงดีกว่าจะได้ชัดเจน
ทำไมต้องใช้เป็นห้าร้อยสี่สิบสามด้วยล่ะคะ
อ่าห้าร้อยสี่สิบสาม
มันเป็นค่าของความต่างค่ะค่ะ
อ่ะจากตัวนี้นะครับให้เอามาลบเนาะอ่ะทีนี้เราก็จะใช้วิชาคณิตศาสตร์ละ
ทำไมต้องลบ ห้าร้อยสี่สิบสามนะคะ
เออสี่ลบสามเหลือเท่าไหร่ลูก
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
อืม
หนึ่งค่ะ
หกลบสี่เหลือเท่าไหร่ลูก
สองค่ะ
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 สอง
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
ห้าลบห้าเหลือ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์ค่ะ
ศูนย์
สองลบ
ค่ะ
ลบไปไหม
ศูนย์
สอง
สอง
เออตรง
สอง
สองครับ
ไหมลูก
สองศูนย์สอง
ตรงไหม
มาก
หนึ่ง
สอง
ตรงมากเลยค่ะ
ปัจจุบันคือคศเท่าไหร่ครับ
แม่นมาก
พศ
พศสองพันพัน
สอง สอง สองพัน
สองสองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ด
ศักราช
อ่ะโอเค
สอง พันยี่สิบเอ็ด
ทุกคน
สองศูนย์สองหนึ่ง
ใช่ทุกคนตอบถูกมากอ่ะทีนี้เดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างมาให้ถ้าปัจจุบันไม่ใช่สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแต่เป็นเลขนี้ลูก
ห้าร้อย
คุณครูอยากรู้ว่าถ้าเป็นคริสตศักราชนะครับมันจะได้เท่ากับเลขอะไรลูกอ่ะคิดสิลูก เราก็จะเอาห้าเท่าไหร่ครับห้าร้อยสี่สิบสามมาลบใช่ไหม เออ สี่ลบสามเหลือเท่าไหร่ลูก
หนึ่งค่ะ
หนึ่งค่ะ
อ่า
เหลือหนึ่งครับ
ศูนย์ลบสี่ได้ไหมศูนย์
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
ไปยืมมาก็เป็นสิบใช่ไหมครับ
ศูนย์ลบ
ห้าก็จะเหลือเท่าไหร่
เป็นหก
เหลือ
หก
ห้าเหลือ
สี่
เฮ้ยเหลือห้าสี่
เออ
สี่
ค่ะสี่
สี่ค่ะสี่
อ่าสิบลบสี่เหลือเท่าไหร่ลูก
สี่ครับ
สิบลบสี่เหลือ
สิบลบ
เหลือ
หก
สี่เหลือ
หกครับ
ค่ะ
หกค่ะ
อ่า
ค่ะหก
เหลือหก
สี่ลบห้าได้ไหม
ค่ะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่
ไม่
อ่า
ได้
ได้ค่ะ
ไปยืมมาก็เป็นสิบสี่ใช่ไหมครับ
ก็ต้องไปยืมสองมาหนึ่งก็เป็นสิบสี่
เออ
ค่ะ
สิบสี่ลบห้าเหลือเท่าไหร่ลูก
ก็เป็นสิบสี่ เก้าค่ะ
เก้าค่ะ
เก้า
เป็นเก้าครับ
หนึ่งลบอะไรไหมเนี่ย
ศูนย์
ไม่มีค่ะ ก็ใส่หนึ่ง
เออเราดึงมาก็เป็น
ใส่หนึ่งลงไป
อ่า ดังนั้นนะครับพศสองพันห้าร้อยสี่นะครับ ก็จะเป็นคริสตศักราชที่หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดนั่นเอง อ่า ทีนี้ อันนี้คือการเปรียบเทียบระหว่างพศเป็นคศ นะครับ ทีนี้นะครับก็จะเป็นคศนะครับคริสตศักราชเป็นคศ จะตรงกันข้ามกัน จากเดิมพุทธศักราชเป็นคริสตศักราชนะครับจะลบ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนจากคริสตศักราชนะครับเป็น บวก มันจะบวกแทนนะครับ อ่าตัวอย่างเช่นคศ สองศูนย์ศูนย์สอง ถ้าจะเปลี่ยนเป็นพุทธศักราชลูก เราต้องเอาเลขอะไรมาลูก
สอง
ห้าร้อยเท่าไหร่ลูก ห้าร้อยสี่สิบสามมาบวกหรือมาลบครับ
มาบวกค่ะ
เออเอามาบวก นะครับ อ่าสองบวกสามเป็นเท่าไหร่ลูก
สองบวกสามได้ห้าค่ะ
อ่าห้า
ห้าค่ะ
สี่บวกศูนย์เป็น
สี่ค่ะ
สี่ค่ะ
อ่าห้าบวกศูนย์เป็น
ห้าค่ะ
ห้าค่ะ
อ่าสองไม่ได้บวกอะไรก็
หนึ่งสองลงมา
เป็น
ก็ดึงสอง
มา
เออ
ส
ดังนั้นก็จะเท่ากับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ห้า สี่สิบห้า
อ่า อ่ะตัวอย่างอีกนะคศนะครับ เอเลขอะไรดีนะ อ่ะไหนเลขนี้สิลูก
ครับ คุณครูครับ
อะไรครับ
ให้เขียนให้เขียนอะไรหรือยังครับ
ยังครับเขียนแค่หัวข้อกันครับ
เอาพูดสิ เปิดเอาปีพศบวกห้าสี่สาม
ตอนนี้นะครับ ฟังอธิบายแล้วก็เขียนหัวข้อไว้ก่อนเนาะแล้วก็มาศึกษาพร้อมกับครูนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคศเป็นพศนะ ถ้าสมมติคศเป็น หนึ่ง เก้าเก้าศูนย์ ถ้าเป็นพศจะได้เท่ากับเลขอะไรลูก ไหนลองคิดสิ เออ ลองคิดสิลูก เดี๋ยวครูจะสุ่มถาม ไหนลองคิดสิลูก อ่า ปกตินะครับ ถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนค่าเนาะคศเป็นพศเนี่ย เราจะเอา ห้า สี่ สามมาบวกเนาะ แล้วเราจะได้พศ
ค่ะคิดได้แล้วค่ะ
อ่า เก็บคำตอบไว้นะ เดี๋ยวครูจะเรียกถามนะ
คิดได้แล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวจะ
คิดได้แล้ว
จ้าปิดไมค์ก่อนจ้าเดี๋ยวครูจะเรียกถามนะ จีน่าเข้ามาแล้วใช่ไหมลูก ครูได้เช็คชื่อลูก หนูกลาดมายังลูก หนูกลาด เข้ามาส่งเสียงหน่อยลูก
มาแล้วค่ะ
โอเค
มาแล้วค่ะ
โอเคครับ อ่ะ เลขที่ออกวันนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนขอดู
ผม
อ่า ขอดู
อ๋อ มันเป็นคำ
ผมจะถูกไหมเนี่ย
เออ อ่ะ นิวตัน
โอ้ต้องเป็นนิวตันอีกแล้ว
นิวตันเท่าไหร่ลูก เปิดไมค์เปิดไมค์ก่อน อ่ะ ถ้าเป็นพศจะเท่าไหร่ลูก
ผมเพิ่งเข้ามาครับ
อ่า เพิ่งเข้ามาโอเคงั้นเดี๋ยวดูก่อนเนาะ
ทำไมอ่ะ
อ่า ปิกนิก ปิกนิกตอบลูก
คืออะไรอ่ะ
หนูได้แล้วค่ะ
อ่า ปิกนิกลูก ปิกนิกตอบลูก
เลือก
เออ เท่าไหร่ลูก สามเท่าไหร่ครับ เก้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่
สิบสามค่ะ
อ่า สิบสามทดหนึ่งเนาะห้าบวกเก้าเป็นเท่าไหร่ลูก เป็น
สิบสี่ค่ะ
สิบ
สิบสี่ครับ
ลดหนึ่งอะนะ
สิบห้าครับ
สิบห้า
เออ
ค่ะ
สิบห้านะครับทดอีกหนึ่งก็เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็น
สอง
สองค่ะ
สองดังนั้นนะครับ
สอง
ก็ได้สองห้า
พศ นี้ก็จะเท่ากับ
จะได้สองห้าสามสาม
อ่าเก่งมากครับ อ่ะทีนี้นะครับเนื้อหาที่เราจะจดวันนี้คือตัวนี้ลูก เมื่อสักครู่หนู จดแค่เส้นสีแดงนี้ใช่ไหมครับ ต่อมานะครับให้หนูจดนี่เลย อ่าสองบรรทัดนี้ครับ วิธีเทียบพศนะครับให้ นำพศมาตั้งแล้วลบด้วย ห้าสี่สามครับ
หนูมองไม่เห็นอะ
หรือแคปหน้าจอไว้ก็ได้ลูก ถ้าไม่ทันอ่ะนะ สามารถแคปหน้าจอไว้ได้นะครับ
ครูครับต้องเขียนวิธีเทียบพศเป็นคศด้วยใช่ไหมครับ
ถ้าไม่ทันแคปหน้าจอไว้ด้วยนะ แต่คือครูครับเดี๋ยวรอเพื่อนก่อนลูก
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ
เสร็จแล้ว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 ค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
เอาไม่พูดไม่พูดไม่พูด ใครไม่ทันก็แคปหน้าจอไว้เนาะ อ่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ ต่อไป นะครับก็จะเป็น อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องนี้ครับอ่ะแคปก่อนเร็วทุกคนแคปไว้ครับเออแคปไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ทันอ่ะโอริวแคปก่อนลูก อ่า
ทันอยู่แล้วค่ะตะเลิดกู
อ่ารอเพื่อนก่อนลูกมรกตเออ
ของหนูมันคอมไม่ใช่โทรศัพท์
ครับ ครูครับ
ครับ
ผมขอถามมาหน่อยได้ไหมครับ
เออ
เขียนวิธีเทียบพศเป็นคศด้วยใช่ไหมครับ
จะถาม
ครับ
น้องเขียนตรงนี้เลย
อ่า ฟิวเจอร์ทันไหมลูก
ก็หน้าต่อไป
อ่ะโอเคลูก อ่ะ
เรื่อง
ทีนี้นะครับ
อ่า
หนูแคป
ก็
สองสอง
หน้าจอไว้
จะเป็น
น้องเขียน
แล้วค่ะ
เออเก่งมากจ้ะ
ตรงนี้ลูกชี้นั่งตรงสุดตรงสาธิตนี้เลย
ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งหน้าเนาะ
รูปตาม นี้ ลงมา
ก็คือเรื่องนี้ครับ เมื่อกี้เปลี่ยนพุทธศักราชเป็นคริสตศักราช หน้านี้ก็จะเปลี่ยนจากคริสตศักราชเป็น นั่นแหละ พุทธศักราชลูก อ่า แคปหน้าจอไว้ได้เลย
เราจดไว้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ต้องเอามาบวกกัน
จดวิธีเปรียบเทียบศักราชแบบต่างๆไว้เหรอคะ
เปลี่ยนเหรอ
อันนี้ไม่ต้องค่ะ เพราะว่าอยู่ในหัวข้อเดียวกันค่ะ ไอตัวนี้ไม่ต้องค่ะ
อันนี้ต้องเอามาบวกกัน
ใช่
ก็แค่เขียนว่าวิธีการเปรียบเทียบพศ
พุทธอ่ะ ใช่ ใช่ เก่งมากค่ะ
ครูขาให้เขียนว่าวิธีเทียบศักราชแบบต
เขียนหมดเลยเหรอคะ
เขียนตรง่ที่เป็นจุดสีเขียวค่ะ
างๆอีกไหมคะ
ถ้าเป็นดอกจันสีเขียวไม่ต้องเขียนแล้วค่ะ เพราะว่าเราเขียนตอนพุทธศักราชแล้ว อันนี้จะเขียนต่อกันค่ะ สิ่งที่จะแตกต่างกันคือ พุทธศักราชเป็นคริสตศักราช เราจะนำเลขมาลบนะครับ ใช้เครื่องหมายลบก็คือ ห้าร้อยสี่สิบสาม มาลบ แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนจากคริสตศักราชเป็นพุทธศักราช เราจะนำคริสตศักราช
บวก
มาบวกกับ ห้าร้อยสี่สิบสาม แล้วเราจะได้พุทธศักราชนั่นเอง เรื่องวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการ เปรียบเทียบศักราช เปลี่ยนจากคริสตศักราชเป็นพุทธศักราช เปลี่ยนจากพุทธศักราชเป็นคริสตศักราชนั่นเอง อ่า แคปหน้าจอไว้นะ ใครไม่ทันนะลูก
จุดสีเขียวนี่
เสร็จแล้วครับ
เขียนหมดเลยเหรอคะ
อ่า
จุดสีเขียวนี่เขียนหมดเลยเหรอคะ
ว้าวแล้วนะ ว้าวก็เป็น
ครับ ตรงเฉพาะจุดสีเขียว
ไม่ว่าจะตูชาแบบคู่ไม่ไปอ่านแบบ ฟ้าก็เป็น
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ
โอเคครับ อ่ะ ทีนี้
เสร็จแล้วครับ
นะครับ โอเค
คุณครูคะอันนี้จดไว้ใช่ไหมคะ
โอเคครับ จดครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดไมค์ก่อนลูก
ครูค่ะเมื่อกี้ลืมแคปหน้าจอค่ะ
เดี๋ยวครู เดี๋ยวแคป เดี๋ยวครูแคปส่งเข้าไปในกลุ่มให้อีกรอบครับ อ่ะ เดี๋ยวงานวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับ อ่า อันนี้นะครับ เปลี่ยนนะครับ ให้หนูจดตามนี้เลย ชิ้นงานวันนี้นะครับ ชิดเส้นแดง นะครับ ก็คือ ให้นักเรียนนะครับเทียบพุทธศักราชเป็นคริสตศักราชนะครับและคริสตศักราชเป็นพุทธศักราชลงไปในสมุดของหนูนะ เดี๋ยวครูจะให้โจทย์ไปนะครับ ตอนนี้ จะสี่สิบนาทีแล้วนะครับเดี๋ยวทาง
เขียนว่าชิ้นงานวันนี้เขียนไหมคะ
อันนี้มันจะตัด ไม่ต้องค่ะ นะครับอันนี้ครูเขียนตกนะต้องเอามาเขียนชิดตรงนี้เลยนะครับ
ที่ขีที่ครูขีดสีแดงต้องเขียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห โอ้แล้วไปพิษณุโลกแล้วครับ
อ่ะข้อหนึ่งนะครับถ้าไม่ทันถ้าเกิดระบบมันตัดไม่ทันยังไงเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอส่งไปให้อีกรอบเนาะ
อืมที่ เป็นสาขาไม่ใช่สาขาที่ไหน
เอ้ยตัดเลยตัด
แต่ว่าเหมือนแต่ว่าเหมือนเขาคนเขาน่าจะมาจากพิษณุโลกเลยเขานะผม
เลยตัดเลย ตัด ตัด
ถ้าจำไม่ผิด
ตัด
เขาบอกว่าเขาจะมาพิษบูรณ์ ตอนตอนครั้งตอนนั้นนะครับก็เป็นครั้งครั้งที่แล้ว อ๋อ อีกอย่างหนึ่ง ทำทำกลิ่นนะครับถ้าถ้าเป็นผมไปทำที่โลกอะ ผมไม่รู้ว่าจะไปได้ตรงไหนเพราะว่าผมต้องสอบออนไลน์ทุกวันทุกวัน
What เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ครูครับขีดเส้นใต้ไหมครับ
แล้วคือคือคือผมเนี่ยต้องจ่าย จ่ายเพิ่มค้าง
ขีดครับ
ครูคะอันที่หนึ่งสองสามสี่ห้าให้เขียนไว้ใช่ไหมคะ
อ่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าผมผมต้องจ่ายภายในที่เท่าไหร่ครับครับ
อ่ะ ฟังนะครับชิ้นงานวันนี้นะครับฟังก่อนครับชิ้นงานวันนี้นะครับให้นักเรียนเทียบพศเป็นคศนะครับก็คือเปลี่ยนจากพุทธศักราชเป็นคริสตศักราช แล้วก็เปลี่ยนจากคริสตศักราชเป็นพุทธศักราชนั่นเองลงในสมุดนะครับอย่างข้อแรก ข้อแรกเขากำหนดมาให้เป็นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นหนูก็ต้องเปลี่ยนจากพุทธศักราชเป็นคริสตศักราชนั่นเอง นะครับเขียนโจทย์แล้วก็ตอบตอบขีดเส้นใต้นะ ส่วนข้อสองนะครับคริสตศักราช หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งลูกก็ต้องเปลี่ยนจากคริสตศักราชเป็นพุทธศักราชนะครับ ส่วนข้อสามพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า ก็ต้องเปลี่ยนเป็นคริสตศักราชนะครับ ข้อสี่นะครับคริสตศักราชที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง ก็ต้องเปลี่ยนเป็นพุทธศักราชนะครับและข้อสุดท้ายจะแตกต่างจากเขาคือ ให้หนูเขียนปีเกิดนักเรียน
ปีเกิด
เป็นพศ และ
ถ้าไม่ผมไม่ไม่สะดวกไป
อะไรลูก
คศ
ใช่ และครูขออนุญาตเขียนขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็คศ นะ
ได้ครับ
โอเคไหม อ่ะ ใครไม่ทันแคปไว้ก่อนนะครับ เพราะตอนนี้ระบบจะตัดแล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครูจะแคปหน้าจอแล้วส่งไปให้อีกรอบนะครับ
หนึ่ง
หนูแคปไว้เองด้วย
อ่า โอเค สำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวครูก็ต้องทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ แล้วเรามาเจอกันใหม่นะครับ ใครไม่ทันไงเดี๋ยวครูจะแคปลงกลุ่มประวัติศาสตร์นะครับ ชิ้นงานนะครับ
ค่ะ
ถ่ายรูปลงอัลบั้มหนูในวิชาประวัติศาสตร์นะครับ ลงในกลุ่มประวัติศาสตร์เท่านั้นนะ อ่า โอเคครับ วันนี้เท่านี้นะ ครูไปแล้วนะครับ อ่า ครูไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะคุณครู
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ